หลังไปพักดูโฆษณาก็มาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อ จัดให้ดังนี้
สาวแก้วจริญญาออกโรงช่วยหนุ่มป้องอีกเสียงว่าไม่ได้มีเรื่องของอดีตแฟนเก่าหนุ่มป้องตามราวีตัวเองใน Instagram ตามข่าวแต่อย่างใด สาวแก้วได้แต่งงกับข่าวที่ออกมาค่ะ
คือความจริงข่าวนี้งงมากๆ เพราะว่าแก้วก็รู้ตัวว่าโดนราวีตอนที่อ่านข่าวเหมือนกันอะไรเงี้ย คือความจริงเราก็ไม่ได้โดนจริงอะไรเงี้ยใช่
ครับ คือก็ไม่มีใครมาเม้นว่าอะไรเราใช่ไหม
ไม่มีนะคะไม่มีใช่คงไม่ว่างดูขนาดนั้น เพราะว่าอย่างรูปนึงมันก็มีคอมเมนต์100 กว่าอันก็จะไปนั่งดูก็แบบจะยังไงอยู่ แต่ว่าก็เท่าที่แบบเล่นมาก็ไม่มีใครมาว่าเรานะคะ คือถ้ามีเราก็ต้องรู้ตัวอยู่แล้ว เราก็ต้องคุยกันเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่ว่าเรื่องนี้ไม่มีจริงๆ
มีข่าวลือให้แซดว่าเกิดศึกเกาเหลากลางกองถ่ายหนังเรื่องจันดารา ระหว่างตั๊ก บงกชกับญาญ่าญิ๋ง เหตุเพราะตั๊กไปแนะนำเรื่องการแสดงให้หญิง ซึ่งฝ่ายญาญ่าญิ๋งได้เปิดใจกับดาวกระจายว่าไม่มีอะไร และได้มีการเคลียร์กับสาวตั๊กเรียบร้อยแล้ว
ไม่มีอะไรค่ะก็เคลียร์กันเรียบร้อยละก็คิดว่าเป็นความเข้าใจผิดมากกว่าแล้วก็เป็นเรื่องของสาร ถูกแปลระหว่างทางมากกว่าก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรใช่ค่ะหรือว่าในเรื่องของการทำงานมันก็เป็นเรื่องปกติที่มันจะต้องมีความเรื่องของความคิดเห็นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าสำหรับตัวหญิงกับตั๊กเองเนี่ยหญิงรู้สึกว่าเขาก็เป็นคนตรงแล้วก็เป็นคนที่จริงใจในระดับหนึ่งเลยเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนจริงใจแล้วเป็นคนที่แบบหญิงเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งหญิงมีปัญหาตั๊กก็คงลุกขึ้นมาช่วยอะหญิงว่าอย่างนั้นมากกว่าแต่ว่าไอ้เรื่องของสารที่มันเปลี่ยนแปลงไประหว่างทางอะไรเงี้ยมันก็ห้ามกันไม่ได้เพราะว่าบางทีภาษาเขียนกับภาษาพูดมันคนละแบบกันดังนั้นพอได้คุยกันก็เข้าใจกันแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
หนุ่มบี้ KPN กลับมาหล่อเหลาเหมือนเดิมแล้ว โดยเจ้าตัวได้ไปทำศัลยกรรมดั้งจมูกใหม่ หลังจากโดนทำร้ายจนจมูกหัก ซึ่งตอนนี้จมูกกลับมาโด่งสวยเหมือนเดิมเกือบ 100% แล้วค่ะ
มันจะสูงขึ้นนิดนึงครับ ตรงนี้มันจะสูงขึ้นนิดนึงครับ แล้วก็ยังไม่ค่อยชินกับหน้าตัวเองอยู่
แล้วเป็นยังไงตัวนี้ดูในกระจกแล้ว ยังแปลกๆกับหน้าเราเองอยู่ไหม
<laughs> ก็แปลกพี่ว่าไงบ้างโอเคไหมโอเค
โอเคก็ไม่แปลก
หัวเราะ
แล้วคุณหมอต้องให้ไปตรวจเช็คจมูกบ่อยหรือยังไงบ้างครับ
ก็ไม่นะครับ ก็วันก่อนล่าสุดก็ไปเมื่อเดือนที่แล้วคุณหมอก็บอกว่ามันโอเคแล้ว แต่ว่าที่เหลือต้องบี้ต้องรักษาเอง
ถึงฝนจะโปรยปลายอย่างหนักแต่สาวกเขาควายก็สู้ไม่ถอย มาร่วมปิดฉากการฉลองมหกรรมดนตรี 30 ปีคาราบาว The Final Finale ที่เลื่อนจากเดือนที่แล้วจนเต็มสนามเสือป่า เห็นแฟนเพลงไม่ถอยวงเพื่อชีวิตระดับตำนานคาราบาวก็เลยจัดหนักขนเพลงดังเพลงฮิตตั้งแต่อัลบั้มแรกมาเอาใจแฟนเพลงให้โยกแบบนั่งไม่ติดเก้าอี้เลยทีเดียว เป็นคอนเสิร์ตที่ทั้งมันและก็ชุ่มฉ่ำสะใจคอเพลงเพื่อชีวิตเลยล่ะค่ะ เมื่อเย็นวานนี้ที่วัดธาตุทองได้มีพิธีฌาปนกิจคุณเจริญ เอี่ยมพึ่งพรหรือเสี่ยเชน อดีตบอสใหญ่ค่ายหนังไฟสตาร์ที่เสียชีวิตด้วยอาการปอดติดเชื้อด้วยวัย 62 ปี มีบรรดาญาติมิตรและแขกเหรื่อจากหลากหลายวงการมาร่วมไว้อาลัยครั้งสุดท้ายเป็นจำนวนมาก อาทิ ท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล คุณหญิงประณีตสินวัชรพล ดอกดินกัญญามาน จารึกกันจารึก สมบัติเมธานี อัมพลลำพูน ธัญญาเรศเองตระกูล น้ำฝนกุลนัทโดยวันนี้ทางครอบครัวได้นำเอาอัฐิไปลอยอังคารที่เกาะสีชังจังหวัดชลบุรี
คนที่ love งานศิลปะต้องไม่พลาดงานนี้ Heart of Bangkok นิทรรศการศิลปะร่วมสมัยแนว street art ครั้งแรกในเมืองไทย โดยศิลปินร่วมสมัยชื่อดังทั้ง 9 ท่าน ไปชมกันได้ตั้งแต่วันที่ 30 สิงหาคมเป็นต้นไปที่ดีนแอนด์เดลูก้ามหานครค่ะ